สวัสดีทุกท่านวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ทำธุระ ที่อำเภอขุขันธ์ ตอนนี้ก็พักรอพระ ที่หน้าธกสอำเภอขุขันธ์ เลย เก็บบรรยากาศ การทำหากินของญาติโยม ในอำเภอขุขันธ์ให้ทุกท่านได้ดูได้ชม มีชีวิตและความเป็นอยู่อย่างไร ก็ตอนนี้ก็ฝนไม่ตก ฝน ลมแรงทิ้งช่วงนะทุกท่าน ก็เป็นของ เป็นร้านขายของจิปาถะ เครื่องใช้ไม้สอยนะทุกท่าน
ចូលមកពី โรงพยาบาลเขา
เครื่องใช้ไม้สอย โอ้ ลูกระบอกต่างๆ เครื่องใช้ไม้สอย ธงฟ้าราคาประหยัด นี่ก็ ร้านค้าขายของ หน้าธกสอำเภอขุขันธ์ ก็มีเครื่องใช้ไม้สอย อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายใช้ในบ้านในครัวเรือน ก็เก็บบรรยากาศให้ท่านได้ดูได้ชม ความเป็นอยู่ การดำรงชีวิต ดำรงชีพการทำงาน เพื่อ กินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชน ทุกท่านในทุกที่ทุกแห่งนะครับ ว่าที่ไหนอย่างไรก็ต้องมีการ ทำมาหากิน เพื่อดำรงชีพ ของทุกท่าน อันนี้ก็ จะขายมะพร้าวปั่นตอนนี้
เอามะพร้าวปั่นนะคะ
มะพร้าวปั่นมา เอาก็ได้จ้ะเอาหนึ่ง
เอาอะไรคะ
มะพร้าวปั่นจ้ะ
แก้วหนึ่งนะคะ
แก้วเท่าไหร่
แก้วละ20ค่ะ
พิเศษแก้ว25เนาะ พิเศษกันอันนี้ก็ขายมะพร้าวปั่นนะติดต่อได้ที่นี่จ้ะ แก้ว ขายให้หลวงตา25เนาะ พิเศษ <laughs> นี่ก็ขายมะพร้าวปั่น แล้วก็เขาได้จะอร่อยอร่อยเนาะ
จ้าถ้าอร่อยก็โฆษณาให้หน่อยเด้อหลวงพ่อ
จ้า อันนี้ก็ให้โฆษณาให้อยู่แล้วเนี่ยถ่ายลง YouTube
จ้า
YouTube วัดเสลา
จบสเลา
วัดเสลา
สเลานาก๊อก
จ้าเรานะก็ นี่ก็มาอุดหนุน มะพร้าวปั่นนะ อยู่ตรงข้ามธกสอำเภอขันนะ มะพร้าวปั่นหวานอร่อย
ไม่ต้องตกใจ
ฮะ มะพร้าวปั่น
มะพร้าวสดก็มี
ฮะ
มะพร้าวสดก็มี
จ้ามะพร้าวสดก็มีนะ
จ้า
มะพร้าวปั่น20 บาท แต่หลวงตาซื้อ25 บาท จะได้หวานพิเศษ <laughs> วันนี้ลูกตาโมเธอกะ ก็มะพร้าวปั่น โอ้มะพร้าวปั่นเสร็จแล้ว
พ่ออันนี้น้ำหมูราด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
บรรยากาศ
เขียนคอมเมนต์ให้ข้อคำแนะนำเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ